ตื่นเถิดสามวัยดวงใจของพี่ รุ่งสางสว่างแล้วนี่ตื่น
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกันเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับเช้าเช้าตีห้าครึ่งถึงหกโมง จากร้านเรียกเสียงหง ผู้แทนจำหน่ายรองเท้าแตะฟองน้ำตราดาวเทียม ผู้ประทับรายการ ผมอุทัยศรีสงฆ์ทำอาจจะทำรายการ มีชาญมันสุขบังคับเสียง ขอบคุณทุกท่านครับให้เกียรติติดตามรับฟังรายการ ครับฟังเพลง
คุณป้านงรักพอจะเล่าให้ฟังไหมครับว่าคุณอุทัยนี้ ช่วง ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยมีอาการยังไงไหมสิ่งบอกเหตุยังไงไหม
มันเมื่อย เมื่อยไม่มีแรง เมื่อยในหัวใจน่ะ หายใจไม่อิ่ม ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลรวมแพทย์นี่แหละหมอมุกดา
อ่า
หมอโรคหัวใจน่ะ
อ่า
ท่านก็
แล้วหมอเขาดูแลยังไง
ก็เจาะเลือดเจาะอะไรก็ ให้กินยาสลายริ่มเลือด
อืมแล้วดีขึ้นไหมช่วงไปหาหมอ
มันมันมันขึ้นเป็นช่วงๆนะ
เออ
หายใจนี่นะ บางทีก็ หยุดบางทีก็หายไปธรรมดาคุยปกตินะ แต่เวลามันเป็นก็ เมื่อยนี่นะ มันบอกไม่ถูกโรคหัวใจนี่นะ
คุณป้าอยากจะบอกกับผู้สูงอายุยังไงบ้าง ให้ดูแลรักษาสุขภาพยังไง
โอ้ก็ต้องหมั่นดูแลหมั่นไปหาหมอนั่นแหละถ้าอาการไม่ดีก็รีบไปปรึกษาหมอเลย หมอก็ช่วยได้อยู่ แต่ถ้าไม่เป็นมาก ไอ้นี่มันยังไงล่ะมันหลายอย่างด้วยสมองด้วยนี่นะ กินยาอันหนึ่งกับผิดอันหนึ่งอย่างนี้นะ
อืม ลำบากเนาะโรคแบบนี้
นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละ ถ้ากินยาสลายริ่มเลือดมาก ที่ที่เมื่อกี้จะมันไปหล่อเลี้ยงสมองน่ะ มันก็มีถ้าเรางดกินอย่างนี้น่ะ มันก็ มันก็ไม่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 ไปไหลหมุนเวียนในสมองอีกนะ <laughs> มันยากนะอันนี้นะ
แล้วเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อไหร่
สามทุ่มคืนวันที่เจ็ด
สามทุ่มวันที่เจ็ดนะครับ
จ้ะ
แล้วตั้งศพไว้กี่วันครับ
ตั้งศพ มัน เจ็ดถึงสิบเอ็ดนะคะ
เจ็ดถึงสิบเอ็ดใช่ไหมครับ
จ้าจ้า
ครับ คุณว่ามีลูกด้วยกันกี่คนครับผมนี่
สามคน หญิงสองชายหนึ่ง
ครับ ตอนนี้ลูกๆมีงานมีการทำหมดแล้วถูกต้อง
มีค่ะมีคนโตทำงานธนาคารธกส คนที่สองทำงานอยู่โรงพยาบาลสุรินทร์ คนที่สามนี่ทำงานบริษัท สุรินทร์เฟอร์นิเจอร์
คุณลุงอุทัยเป็นห่วงอะไรบ้างไหม ได้สั่งเสียไว้บ้างไหมครับ
ไม่เลยไม่คิดว่าจะไปเร็วขนาดนี้ ไม่ได้สั่งไม่ได้อะไรเลย
ก่อนหน้านั้นก็ยังทานข้าวยังคุยกันทำงานได้สนุก
คุยกันสบายๆอยู่แกไม่ได้เจ็บป่วยอะไรดอกแต่เพียงว่ามันหายใจไม่สะดวก
มีหลังจากหลัง เว้นวรรคทางการเมืองนะครับสส ไปทำธุรกิจขนมไม่ทราบทำขนมอะไรครับ
ทำหลายอย่างทำขนม ไข่ด้วยขนมอ่า กะดีปั๊บหายดีแต่ก่อน
เอาไปส่งขายที่ไหนบ้างครับ
ส่ง ในเมืองและก็อำเภอปราสาท
อืม
กาบเชิง
ได้รับการตอบรับดีไหมครับ
ดี หายดีมากเลย
ขายดีแล้วทำไมถึงได้หยุดทำ
โอ้ยพักหลังมาก็มีหลานลูกเขาเลยให้หยุดว่าทำมานานแล้วแม่เขาเลี้ยงได้เขาบอกงี้นะหยุดทำไป
อ่า
ทำมาตลอดชีวิตไง เลยให้หยุด ว่าพ่อแม่แก่แล้วพอแล้วเขาว่างี้ เขาให้หยุดตั้งนานแต่แต่เราหยุดไม่ได้อย่างนี้นะ ก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
ชีวิตต้องเดิน
จ้ะ <laughs> คนเคยทำมันก็อยากทำ
เออ
พอมีหลานแล้วเขาก็ให้เลี้ยงหลานก็เลยหยุด
ไม่มีสาเหตุอะไรเลย
ไม่มีสาเหตุอะไรดอกหยุดไปเฉยๆนั่นแหละ
ตอนนี้เครื่องทำขนมยังอยู่ไหมครับ
โอ้ยแจกลูกน้องไป
เออ
ขายบ้าง ให้ลูกน้องไปบ้างนี่
ลงทุนมากไหมครับคราวนั้น
โอ้จะว่ามากก็มากนะเนาะซื้อทีละเล็กละน้อยเนาะมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะ
เห็นว่าหมดหลายแสน
จ้าหมดหลายแสนเหมือนกัน มันก็ ซื้อทีเล็กทีน้อยมามันก็เยอะเต็มบ้านนั่นแหละ แจกเข้าไปบ้างอันไหนเศษขายเป็นเศษเหล็กบ้าง
วาระดำเนินนี่ได้เป็นการ จัดรายการวิทยุเหมือนเดิมไหม
จัดอยู่ค่ะจัดรองเท้าแตะ ตราดาวเทียม
ครับ
จัดทุกวัน ตีห้าครึ่งถึงหกโมง